สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่ รุ่นไฮบริด ไทย ประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กแคลเซียม เจ็ดร้อย มิลลิกรัม plus โบรอน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับดูกันต่อครับกับอาจารย์จักษ์ พันธ์ชูเพชรนะครับสวัสดีครั้งนะครับและคุณสมบัติบุญงามอนงนะครับสวัสดีครั้ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับเมื่อเมื่อวานนี้คุณสมบัติค้างเอาไว้นะฮะว่าอ่ะพูดเอง ถ้าไม่เอาเลือกตั้งแล้วทำไมถึงจะเอาระบบที่คุณสมบัติเรียกว่าเทือกตั้ง
ใช่
ยังไงตั้งคำถาม
คืออย่างนี้เวลาเราฟังเนี่ยคุณสุเทพปราศัยบนเวทีเนี่ยคุณสุเทพบอกว่าสิ่งที่จะสภาที่จะมาใช้ในการออกกฎหมาย
อืม
รวมถึงในการที่จะซัดคัดสรรครม.หรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันผ่านสิ่งที่เรียกว่าสภาประชาชน
อืม อืม
และสภาประชาชนสี่ร้อยคนเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการสรรหา
อืม อืม
ร้อยคนเป็นกระบวนการที่กปสจะเป็นคนไปไปเลือกมาด้วยซ้ำไป
อ่า
กระบวนการดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการเลือกตั้ง
อืม
ดังนั้นเวลาเราบอกว่าเนี่ยวัฒกรรมภายใต้วัฒกรรมที่ว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อ่า
ผมกำลังจะบอกว่าสมมุติถ้าไม่มีเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็หยุดการเลือกตั้งแล้วก็ไปทำอย่างที่อาจารย์จากว่าพูดบอกว่าให้ทำเนี่ยไปไปทำสภาปฏิรูปก่อนนะไปทำปฏิรูปก่อน
อ่า อ่า
พอปฏิรูปเสร็จปุ๊บ ผมก็นึกไม่ออกว่าจะมีเลือกตั้งยังไง
อ่า
ดังนั้นก็เป็นวัฒกรรมเหมือนว่าอะไรนะรับไปก่อนนะครับไปแก้ทีหลังสุดท้ายไม่ได้แก้แล้วครับ
อันนั้นคือรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญคืออารมณ์เดียวกันคือเป็นเทคนิคเดียวกันนะครับเพื่อจะล้างนะให้เลื่อนการเลือกตั้งไปยกเลิกการเลือกตั้งไปแล้วไม่รู้เมื่อไหร่นะครับว่าจะมีการเลือกตั้งตอนนี้ประชาชนเนี่ยเตรียมบัตรประชาชนแล้วนะครับจะไปใช้อำนาจของตัวเองในวันที่สองกุมภาพันธ์
อ่า อืมอืม
คณะของอาจารย์เนี่ยไปขัดขวาง
อืม
กระบวนการที่ประชาชนเนี่ยจะไปใช้อำนาจ
อ่าเชิญนะอาจารย์
ตรงนี้น่าสนใจที่บอกว่าคล้ายๆกับรับไปก่อนทำนองเนี้ยอ่ะมันก็เหมือนกันครับกับการที่บอกว่าเลือกตั้งไปก่อนเดี๋ยวปฏิรูปเนี่ยก็รับไปก่อนเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
อ่า เอออ่ะ
ก็เหมือนกันหลักการเดียวกันตรรกะเดียวกันเลยก็เลือกตั้งไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวปฏิรูปก็เรารับไปก่อนเลือกเลือกไปก่อนอย่างนั้นเหรอเราก็ไม่เชื่อไงฮะ
อ่า อ่า อ่าเอาติ่งๆตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจจะเขาบอกว่าก็ต่างก็ต่างกันตรงไหนก็บอกว่าเลือกตั้งไปก่อนแล้วปฏิรูปอ่ะ
ครับ
คือจริงๆผมเห็นด้วยกี้ยังคุยกับอาจารย์บอกผมจริงๆแล้วผมเห็นด้วยเรื่องการปฏิรูปนะ
อ่า
เพียงแต่ว่าเราต้องพูดกันว่าการปฏิรูปเนื้อหาอะไร
อ่า
และมันมีเรื่องจำนวนมากเลยครับที่ต้องปฏิรูป
อ่า อ่า
ดังนั้นเนี่ยผมอย่างนี้นะอาจารย์ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับเรื่องนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่า วันที่สองมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
อ่า
และวันหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งผ่านไปแล้วและอาจารย์ยังยังพูดเรื่องการปฏิรูปอยู่นะครับผมยินดีที่จะเป็นหนึ่งในผู้ที่มาประสานเสียง
อ่า
กับคนที่พูดถึงว่าการปฏิรูป
ขอให้ได้เลือกตั้งก่อนเถอะแล้ววันหลังวันหลังจากเลือกตั้งยังไงต้องปฏิรูปคุณบจก็บอกอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องคือไม่งั้นถ้าคุณไม่เลือกตั้งคุณขโมยคุณขโมยสิทธิ์ของประชาชนไปไม่มีใครมีสิทธิ์ขโมยสิทธิ์ของประชาชน
ขโมยสิทธิ์ของประชาชน
ประชาชนกำลังเอาสิทธิ์ตัวเองคืนมาไม่ใช่การขโมยสิทธิ์
อืม
ผมกำลังออกมาเรียกร้องขอสิทธิ์ผมคืน
อืม
และผมไม่เห็นด้วยกับที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งและอย่างนี้มันเป็นสิทธิ์ของผมอ่ะผมไม่ขโมยใครอ่ะ
อืม อ่า
ก็เป็นสิทธิ์ที่ผมมีอยู่อ่ะเป็น
ขโมยสิทธิ์คนอื่น ที่เขาอยากจะเลือกตั้งคุณบกลายจุดว่าอย่างนั้นอ่ะ
ก็หลายจังหวัดเขาก็ไปเลือกตั้งได้ก็ไปสิครับแต่ผมไม่ไป
อ่า
โอ้ถ้าอย่างนั้นดีถ้าอย่างนั้นโอเคนะแต่ว่าอย่าขัดขวางนะ เวลาเวลาเขาจะมีการไปไปเนี่ยตั้งแต่รับสมัครคุณดูท่าทีเนี่ยท่วงทำนองการพูด
อ่า
นะครับถ้าถ้าจะผ่านเข้าไปสมัครก็ต้องผ่านขอโทษนะผ่านดงเท้าไปก่อนอะไรทำนองนี้ไปพูดบนเวทีคืออย่างนี้มันแสดงอาการชัดเจนว่าเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผม
อ่ะ อ่ะ อ่ะเชิญนะเชิญนะอ่ะพูดกันตรงๆพูดกันตรงๆได้อ่ะเชิญนะ
ประเด็นคือเขาบอกว่า ในเมื่อ อ่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้มีการเลือกตั้งเขาไม่พร้อมจะมีการเลือกตั้ง
อ่า
ในขณะที่รัฐพยายามจะเลือกตั้งแล้วขโมยเงิน สามพัน กว่าล้าน สามหมื่น กว่าล้านไปในการเลือกตั้งเนี่ยมันเงินภาษีผม
อ่า เอาเงิน สามพันแปดร้อย ล้านไปจัดการเลือกตั้ง
ผมบอกอย่าเพิ่งทำได้ไหม
อ่า
หยุดก่อนได้ไหมปฏิรูปก่อนได้ไหมแล้วผมพร้อมจะไปเลือกตั้งบอกไว้ก่อนเลือกตั้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวจัดการแล้วเลือกตั้งใหม่ก็ใช้อีกประมาณสามหมื่นกว่าล้าน
อ่า
ไม่ขโมยเงินผมเหรอครับถ้าอย่างนี้
สามพันแปดร้อย ล้าน
อ่ะไม่งี้ไม่ขโมยเงินผมเหรอ
อ่าเพราะอาจารย์กำลังบอกว่าผมต้องการให้ปฏิรูปก่อน
ใช่ครับ
ถ้าถ้าอาจารย์คิดว่านี่เป็นสิทธิ์ของอาจารย์นะครับเป็นอำนาจของอาจารย์ในฐานะเป็นเจ้าของอธิปไตยหนึ่งร่วมแชร์กันเราแชร์กันอันนี้เป็นของอาจารย์ผมเคารพนะครับอาจารย์จะไม่ไปเลือกตั้งไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันนะครับผมเคารพแต่ว่าถ้าผมจะไปเลือกตั้งเลือกตั้งและรัฐบาลกำลังดำเนินกระบวนการเลือกตั้ง
อ่า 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 อ่า
ผมคิดว่าอาจารย์และเพื่อนๆของอาจารย์เนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยครับ มาขัดขวางมาละเมิดสิทธิของผมเลยนะครับ
อ่ะเชิญนะอาจารย์จักรฮะ
คำถามของผมนะก็คือว่าประโยคเดิมคือว่าในเมื่อเราไม่เห็นกับการเลือกตั้งไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งแล้วยังไม่อยากให้จะเลือกตั้งเนี่ยเราก็แสดงจุดยืนว่าอย่ามาขโมยเอาสิทธิ์ฉันนะคือฉันไม่อยากให้เลือกตั้งแต่ใครจะมาขโมยเอาไปเลือกตั้งมองแบบนี้ได้ไหมล่ะ
อ่ะ อ่ะ มองได้ฮะ
อ่ะแล้วทำไมต้องต้องมองฝ่ายเขาอย่างเดียวล่ะมองสิเขาว่าเป็นสิทธิ์ของผม
เป็นสิทธิ์ของผมผมยังไม่อยากเลือกตั้ง
ผมไม่อยากให้เลือกตั้งจะมาขโมยสิทธิ์ผมไปทำไมอ่ะ
เพราะผมต้องการปฏิรูปก่อนอ้าวเนี่ย
อย่ามาปล้นสิทธิ์ผมดิ
เอาไปปล้นสิทธิ์เขาอีก
อยู่บ้านเขาก็ไม่มีอะไรผมไม่ว่าอะไรเขาล่ะเขาไม่ไปเลือกตั้งผมไม่ว่าอะไรเขาผมบอกว่าคุณอย่ามาขัดขวางการเลือกตั้งปัญหาคือ
คือคือ
ฝ่ายอาจารย์เนี่ยมีพฤติกรรมขัดขวางการเลือกตั้ง
อ้าวฟังก่อนเชิญนะ
ผมยังยังว่าในเมื่อผมบอกว่าผมไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ไปเลือกตั้งผมบอกว่าผมไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง
อ่า
พวกผมจึงเรียกร้องว่าอย่าให้มีการเลือกตั้งแล้วอย่าเอาภาษีผมไปจากการเลือกตั้งเพราะผมไม่ไว้วางใจว่าคุณจะปฏิรูปจริง
อ่า อ่า อ่า
แล้วอยู่ๆก็จะมาปล้นเอาสิทธิ์ผมไปแล้วปล้นเอาภาษีผมไปเพื่อจะไปจัดเลือกตั้งทำทุกวิถีทางเพื่อจะเลือกตั้ง
เพราะผม
และผมผิดเหรอถ้าผมจะบอกแสดงออกอย่างนี้
ผมไม่อยากให้มีการเลือกตั้งตอนนี้ผมจะรอปฏิรูปก่อน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อย่าเลือกตั้งมันเป็นสิทธิ์ของผมผมยังไม่ยอม
ใช่ เป็นสิทธิ์ของผม
อ้าวก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคุณบกฮะ
พุ่งตรงนะ คุณสรยุทธ์ผมไม่เข้าใจสิ่งตรรกะที่อาจารย์อธิบายว่าการไม่ให้มีการเลือกตั้งนั้นเนี่ยเป็นสิทธิ์ของแกยังไง
อ่า ฮะ
นะคือผมไม่เข้าใจตรรกะนี้ผมเข้าใจ
คืออาจารย์จักรบอกว่าถ้าไปจัดการเลือกตั้งได้ก็เท่ากับว่าเอาสิทธิ์ของเขาไปเพราะเขายังไม่อยากให้เลือกตั้ง
ครับ
คืออย่างนี้เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ไปเลือกตั้งแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นไม่เกิดขึ้นหลัก
อ่า แต่อาจารย์จักรบอกว่ามีสิทธิ์เมื่อสักครู่ป้องกันจะขัดขวางการเลือกตั้งได้เพราะยังไม่อยากให้เลือกตั้ง
ใช่ มันเป็นสิทธิ์ในเมื่ออำนาจจะเป็นของประชาชน
อ่า
ทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ในการแสดงออกแล้วครับ
ผมก็เป็นประชาชนน่ะ
อ่า
แล้วผมมีสิทธิ์ผมจะไปเลือกตั้งอ่ะ
ฮะ
ก็ไปสิฮะผมแต่ผมไม่เห็นผมก็ไม่เห็นผมก็ไม่ไปผมไม่เห็นด้วยอ่ะ
อ่า คืออาจารย์คุณบกบอกว่าอาจารย์ไม่ไปก็อยู่เฉยๆแต่อาจารย์จะไปขัดขวางการเลือกตั้งอ่ะ
ก็ผมบอกผมมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้ง
ถูกต้อง
แล้วถ้าก็ก็ฝ่าไปสิเขาถามง่ายๆอย่างเงี้ย
ต้องผมต้องฝ่าดงตีนไปไหม
อ่าอาจารย์นะอาจารย์
ผมกำลังคิดว่าเนี่ยวันที่คิดนี่คือการอุปมาอุปไมยคิดไปเอง
อ่า
เขาพูด
คนที่เข้ามาชุมนุมการพูดบ่อยครั้งไปที่ภาครัฐพูดแล้วก็ไม่ได้ทำ
อ่า
แล้วมันไม่ได้ที่เรื่องแปลกที่เขาที่พูดแล้วมันคือวาทกรรมในการชุมนุมประท้วง
อ่า
ก็ลองดูสิครับ
อ่าก็ลองดู
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ครับ
ถ้าฝ่าเข้าไป
ก็ไปสิฮะ
อ้าวคุณบกฮะ
คุกคามคืออย่างนี้
คุกคาม
คืออย่างนี้อาจารย์มีมีโอกาสนี้นะถ้าถ้าถ้าอาจารย์ไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งอาจารย์มีสิทธิ์สองทาง
อืม
หนึ่งเนี่ย ปกติการเลือกตั้งคราวที่แล้วมีสิบเจ็ดล้านเสียงที่ไม่ไปใช้สิทธิ์
อ่า
ครับ
แน่นอนในสิบเจ็ดในไทยเฉยเหล่านั้นเนี่ยมันตีความได้ว่าเขาไม่พอใจต่อการเลือกตั้งเขา
แต่เขาตัดสิทธิ์ผมอะ
ไม่แต่เขาไม่ไม่ใช่คนสิบเจ็ดนั้นเนี่ยเขาไม่ไปโหวต
อ่า
หรือไม่งั้นก็เป็นพวกที่เข้าไปเสร็จแล้วไปโหวตโน
อ่า
ใช่ไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปยืนอยู่บนสิทธิ์ของตัวเองสิทธิ์ของอาจารย์มีอยู่สองทางนั่นเองอยู่บ้านไม่ออกไปเลือกตั้งสองหรือออกไปเสร็จแล้วก็ไปกาโหวตโน
อ่า
แต่อาจารย์ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปขัดขวางการเลือกตั้งเพราะว่าประชาชนอย่างผมเป็นสิทธิ์ของผมผมเป็นประชาชนเหมือนกันอาจารย์ ผมจะไปคูหาไปใช้สิทธิ์ของผม
อ่าเชิญนะ
คำถามไอ้ช่องเอาเลยทีละประเด็นนะ
อืม
ให้ช่องที่บอกว่าโหวตว่าไม่เลือกใครเนี่ย
อืม
ตรงนั้นเพียงแค่ว่าคนที่มาสมัครฉันไม่
ไม่ถูกใจฉัน
ไม่ถูกใจแต่ไม่ได้บอกฉันไม่อยากเลือกตั้งไม่มีช่องเลยครับว่าไม่อยากเลือกตั้ง
อ่า
ไม่อยากเลือกตั้งก็อยู่บ้านสิครับ
การไม่อยู่การอยู่บ้านเป็นไม่ได้เป็นตัวนะนี่คือตรรกะเลยครับการอยู่บ้านไม่ได้ผมไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งไม่ใช่ว่าไม่อยากไปเลือกตั้งผมไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง
คือ อ่า คือผมไม่เฉย
ครับ
อติอติก็อนุมานก็คือเฉยคือไม่ไปเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะหรือไปแต่ว่าไปโหวตโนแปลว่าไม่ถูกใจใครแต่มันไม่มีช่องที่บอกว่าผมไม่อยากให้เลือกตั้ง
ใช่ ใช่
อ้าว
อาจารย์ต้องไปเรียกร้องกกตให้เพิ่มช่องว่าไม่อยากให้มีการเลือกตั้งไปเรียกร้องกกตไม่ใช่มาเรียกร้องคนกรุงเทพไม่ใช่มาเรียกร้องรัฐบาลเพราะองค์กรที่จัดการเลือกตั้งคือกกต
ผมผมไม่ได้เรียกร้องแต่ผมแสดงจุดยืนชัดเจนว่าผมไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งผมไม่ได้เรียกร้องใคร
อ้าว โดย อ่า
และผมใช้สิทธิ์ที่ผมมีอยู่ตามรัฐธรรมนูญ
อ่า
ว่าผมมีเป็นผู้มีอำนาจอธิปไตย
อืม
ผมก็แสดงจุดยืนแบบนี้ชัดเจนถ้าบอกผมทำผิดกฎหมายก็แจ้งความผมไป
อืม อืม
ก็ดำเนินคดีผมไปผมต่อสู้อย่างอหิงสา
อ่า
คือมัน
ต่อสู้อย่างอหิงสา
คือมันต่างกันนะสมมุติลองผมผมใช้ตรรกะเดียวกับอาจารย์นะครับแล้วผมบอกว่าผมอยู่ในฝ่ายที่สนับสนุนการเลือกตั้ง
อ่า อ่า อ่า
ผมจะไปใช้สิทธิการเลือกตั้งและผมบังคับให้อาจารย์ไปเลือกตั้ง
อ่า
ถ้าผมบังคับอาจารย์ไปเลือกตั้งเนี่ยผมละเมิดเขา
อืม
เหมือนกันเราควรมีสิทธิ์ที่จะแตกต่างกันมีท่าทีต่อเรื่องนี้แตกต่างกันอาจารย์ไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งอาจารย์ไม่ต้องไปเลือกตั้ง
อืม
นะครับหรือถ้าอาจารย์จะไปกลัวว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไปโหวตว่าไม่รับหรืออะไร
มันไม่ตรงกันไงทางนี้บอกมันไม่ตอบโจทย์ของเขาที่มันไม่มีข้อที่บอกว่า
มันไม่ตรง
ผม
แสดงว่าไม่อยากเลือกตั้ง
ผมคิดว่าตรรกะที่เราคุยกันมาหลายนาทีนี้มันเคลียร์แล้วปล่อยให้ท่านผู้ชมเถอะครับในการตัดสิน
อ่ะหรืออาจารย์จะเสริมยังไงยืนยัน
ผมยืนยันครับว่า
ยืนยันว่าวันนั้นก็จะชุมนุมและจะถูกมองว่าขัดขวางการเลือกตั้งก็ต้องยอม
ก็ยอมนะฮะถ้าเกิดจะผิดกฎหมายก็ว่าไปตามเนื้อผ้านั้นผมพวกผมรับรองได้ว่าไม่หนีกฎหมายโดยเฉพาะตัวผมไม่มีทางครับที่จะหนีการลงโทษ
แปลว่าจะมี ปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งอะไรก็ตามที
วันนี้ผมไม่รู้
อ่า
ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้แต่ผมคิดว่าทุกวิถีทางที่เขาจะทำแสดงบทบาทเขารู้จุดยืนเขาว่าเขาจะไม่ให้มีการเลือกตั้งเพราะเขาไม่ยอมรับทุกคนไม่พร้อมจะเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งสำคัญนะครับแต่ว่าต้องเลือกตั้งด้วยความพร้อมทั้งคนเลือกคนถูกเลือกและรัฐบาลต้องพร้อมทั้งสามฝ่าย
อ่า อ่า อืม
คนจัดให้เลือกตั้งพร้อม
กกต
อ่าแต่แต่คนเลือกตั้งเองเนี่ยไม่พร้อมผู้สมัครบางคนก็ไม่พร้อมแล้วจะให้เลือกตั้งไปทำไมเราจะเอาแต่รูปแบบเท่านั้นเองเหรอครับไม่เอาเนื้อหาเหรอ
อ่ะอาจารย์บอกต่อไปเถียงกันไม่จบนะฮะอาจารย์บอกต่อไปว่าปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้งเนี่ยคือยังไงเชิญนะ
เรื่องการปฏิรูปเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราต้องการเอาคนทุกๆภาคส่วนมานั่งเพื่อจะปฏิรูปไปด้วยกันไม่ใช่เอาคนบางไม่กี่คนมานั่งถ้าทำอย่างนั้นอีกก็กลายเป็นว่าอะไรครับเผด็จการอีกคือการปฏิวัติ
อ่า
แต่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันแล้วก็ขับเคลื่อนต่อไปอย่าปฏิเสธครับว่าคุณบกเองก็อยากให้มีการปฏิรูปทุกคนอยากให้ปฏิรูป
อ่า
แต่ว่าจะปฏิรูปไปทางไหนเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อหาต้องมาคุยกันละ
ฮะ
ครับ
และยังไงฮะคือสี่ร้อยคนสภาประชาชนถูกไหมฮะคุณกปปสคุณสุเทพเลือกร้อย สามร้อยคนมาจากสาขาวิชาชีพตั้งรัฐบาลรักษาการซึ่งฟังเหมือนกับรัฐาธิปัตย์เป็นคนเลือกรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วประเมินการปฏิรูปประเทศรัฐบาลรักษาการคนดีออกกฎหมายถูกไหมฮะโดยสภาประชาชนพร้อมเมื่อไหร่ไปเลือกตั้ง
ถ้าประเด็นนี้ถ้าถามผมผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเหตุผลที่ไม่ตอบเพราะข้อที่หนึ่ง ประโยคพวกนี้ไม่ได้หลุดออกจากปากผมเป็นมุมมองของท่านสุเทพ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ตอบตรงนี้ได้ต้องถามกลุ่มของกปปสผมเป็นวิทยากรเป็นนักวิชาการที่ขึ้นไปตรงนั้นและเห็นร่วมในบางประเด็น
ซึ่งอาจารย์สนับสนุนแนวนี้
ถูกต้องครับ
เพราะ
ชัดเจนครับ
เพราะ
เพราะผมมองว่ารูปแบบการเลือกตั้งต้องปฏิรูปให้เรียบร้อยก่อนแล้วจึงไปสู่การเลือกตั้งไม่อย่างนั้นเนี่ยผมไม่เคยไว้วางใจและไม่เชื่อใจเลยว่าเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยการปฏิรูปจะเกิดขึ้นเพราะบ่อยครั้งที่ความเชื่อถือทางการเมืองมันได้สูญหายไปแล้วจากปฏิบัติการของรัฐบาลที่ทำมาตลอดเวลาในช่วงท้าย
ก็อาจารย์จักรเชื่อในโมเดลที่คุณสุเทพประกาศอ่ะคุณ
ผมแปลกใจที่อาจารย์เป็นนักวิชาการแต่ว่าเราเราไปตามคนที่มีข้อเสนอที่ยังไม่ลมๆแล้งๆอ่ะพูดตรงๆนะ
สมบัติ อ้าว
ข้อเสนอลมๆแล้งๆออกมาไม่รู้จะตั้งใครออกมาสภาจะมาเป็นยังไงกระบวนการยังไม่เสร็จ
อืม
เราไปยอมรับกระบวนการแบบนี้ได้อย่างไร
อืม
และมันไม่มีความชอบธรรมเลยครับ
อืม
นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นในเชิงหลักการใจกลางเลยนะ
อืม
คุณเข้าไปทำงานในสภาออกกฎหมาย
อืม
เป็นสัญญาประชาคมของประชาชน
ครับ
บางครั้งประชาชนนี้อยู่เคารพในกฎหมายเหล่านี้แต่ว่ากระบวนการเหล่านี้ไม่มีความยึดโยงกับประชาชน
อืม
ไม่ผ่านฉันทามติ
อืม
นะครับนายกรัฐมนตรีครม.ไม่ผ่านกระบวนการฉันทามติ
อืม
กระบวนแบบนี้เป็นกระบวนการที่ผมคิดว่ามันล่องลอยไร้หลักการและมันยอมรับไม่ได้และการปฏิรูปที่กบสเสนอนั้นฟังไม่ออกเลยว่าใช้เวลายาวนานเท่าไหร่
อืม
มันเป็นไปได้ไหมว่าจะสามปีห้าปีสิบปีแล้วมันจะทำได้ไหมแล้วถ้ามันทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จหรือไม่เห็นด้วยอย่างนั้นผมเชื่อไอ้ความสูญเสียที่อยู่นั้นใครจะรับผิดชอบเป็นไปไม่ได้แล้วผมยอมไม่ได้ดังนั้นผมเสนอว่าให้เลือกตั้งไปก่อนและผมเห็นด้วยกับการปฏิรูปและเราไปเถียงกันเวลาปฏิรูปเราอาจจะต้องเถียงต่างกันด้วยนะครับ
อืม อืม อ้าว กับเอาอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะเชิญฮะลมลมแรงแรง
อืม
ไปไปอยู่กับ กลุ่มก้อนของคนที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเลยและอาจจะไม่รู้จะยึดประเทศไปนานเท่าไหร่ฟังกันถูกไหมฮะ
ข้อเสนออะไรก็ไม่ชัดเจน
อ่าเชิญนะ
ในมุมกลับถ้าเกิดว่าเลือกตั้งก่อนแล้วมีปฏิรูปเหมือนกับที่รัฐบาลกำลังมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งใช่ไหมครับที่บอกว่าจะมีการปฏิรูปตรงนี้ฮะที่จะออกมาเนี่ย
อ่าเสนอตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งอ่ะ
นะถ้าเสนอขึ้นมาเนี่ยเรายังก็ไม่เห็นอะไรสักเท่าไหร่เลยและในมุมกลับรัฐบอกว่าเลือกตั้งกลับมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วจะมีการปฏิรูปเนี่ยเราเชื่อใจได้อย่างไรว่าจะมีการปฏิรูปแล้วเชื่อใจได้ว่าจะอยู่อีกกี่ปีหรือว่าจะสี่ปีจนครบวาระแล้วค่อยปฏิรูป
อืม อ่า อ่า อ่า
มันก็เหมือนกันในตรรกะเดียวกัน
ย้อนกลับอ่ะ
คือมันก็ย้อนกลับทุกอย่างอะทุกอย่างเป็นตรรกะอยู่บนพื้นฐานความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลแล้วถ้าย้อนถามว่าทำไมนักวิชาการต้องไปเชื่อคนอย่างคุณสุเทพนักวิชาการอย่างผมจบถึงห้าปริญญาผมเคยเชื่อชาวนาที่ไม่จบเรียนหนังสือเลยผมก็เชื่อได้ถ้ามันเป็นความถูกต้องคุณวุฒิไม่ได้เป็นตัวบอกวุฒิการศึกษาไม่ได้เป็นตัวบอกว่าอะไรถูกหรือไม่ถูกแต่มันอยู่ตรงที่ว่าใครนำเสนอสิ่งที่เกิดประโยชน์ประเทศชาติมากกว่ากันทุกคนก็พร้อมจะเดินเท่านั้นเองครับ
อ่า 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 อ่าแล้วที่คุณคุณบกบอกมันไม่ยึดโยงกับประชาชนเลย
เราเนี่ยฮะนี่คือปัญหาว่าคำว่ายึดโยงประชาชนเนี่ยสำหรับคุณบกลายจุดอาจจะมองว่าคำว่ายึดโยงคือการเลือกตั้ง
อ่า
แต่การยึดโยงอย่างเป็นตัวแทนที่มาจากภาคส่วนแต่ละภาคส่วนไม่ยึดโยงตรงไหนครับ มันก็ยึดโยงเหมือนกันแต่ว่ากระบวนการยึดโยงมีต้องหลายแบบประชาธิปไตยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลือกตั้งอย่างเดียวมันมีกระบวนการอีกมากมายมีรูปแบบการเลือกตั้งอีกมากมายมหาศาลไป
อ่า
ทำไมเราไม่มองในวิธีการอื่น
เพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อวิธีการอย่างนี้มากกว่าเลยย้อนถามกลับไปว่าแล้วทำไมคุณบกถึงเชื่อรัฐบาล
ใช่ครับ
อ่ะเชิญนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ร้อยคนที่สุเทพกปปสจะไปเลือกเองอ่ะ
อ่า
ผมว่าตรงนี้ไม่มีความยึดโยงเลย
อ่า
นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะ
อ่า
อันที่สองเนี่ยไอการปฏิรูปเนี่ยก็ผมอย่างที่ผมเรียนไงว่ามันต้องใช้เวลา
อืม
นะครับแล้วมันมีประเด็นในกระบวนการปฏิรูปอยู่หลายเรื่อง
อืม
นะครับผมเห็นด้วยว่ามันมีหลายเรื่องที่จะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาไปนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกตั้งไม่ควรจะทำให้เรื่องนี้เสียก่อนนะ
อืม อืม
ในเรื่องของหลักการในเรื่องของผู้แทน
ครับ
นะครับผู้แทนประชาชนรวมถึงผู้ทีมฝ่ายบริหารอย่าให้เสียและเราก็มาช่วยกันทำเรื่องการปฏิรูป
อืม อืม ก็คือเลือกตั้งไปก่อน
ถ้าหลัง หลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยมาชวนกันสิครับอาจารย์ชวนผมก็ได้กลุ่มเล็กๆนะครับเราก็ทำวงกันนะแล้วก็ใช้วงนี่แหละอาจารย์คิดว่าอยากจะปฏิรูปอะไรเราก็คุยกัน
อาจารย์ไม่เชื่อไง
นะมันอยู่ความไม่แต่ไม่เชื่อ
ผมผมพาเสื้อแดงออกมาช่วยเลยอาจารย์อาจารย์เพียงแต่ว่า
อันนี้มาชวนใช่ไหม
ได้ผม
ชวนแต่แปลว่าต้องให้ยอมรับการเลือกตั้งไปก่อน
แต่ว่าต้องเสนอชัดๆนะวันนี้ทุกวันนี้เวลาพูดถึงการปฏิรูปเนี่ยมันฟังไม่ค่อยชัดด้วยนะว่าปฏิรูปอะไรและอยู่บนหลักการอะไร
อ่าเชิญนะอาจารย์นะอาจารย์นะ
วันนี้เบอร์สิบห้าของเพื่อไทยก็ขึ้นคัทเอาท์ทั่วว่าปฏิรูปแล้วเนื้อหาคืออะไรล่ะมันก็ล่องลอยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ่า ครับ
ก็ล่องลอยเหมือนกันแล้วทำไมถึงเชื่อรัฐบาลล่ะครับ
อ่า
ในเมื่อก็ล่องลอยเหมือนกันน่ะ
อ่า
เอ้าก็มันก็คุณคุณบอกคุณต้องการกระบวนการใช่ไหมเขาเขาก็เล่นตามคุณน่ะคุณบอกคุณต้องการปฏิรูปเขาก็รับคุณน่ะ
อ่า อ่า
จริงๆเวลาคุณเสนอมาปุ๊บผมต้องการสภาปฏิรูปเขาก็ทำให้คุณเรียบร้อยแล้วนี่
อ่า
แล้วคุณก็ไปตกลงกันว่าเอาคนกลุ่มนี้มานั่งคิดกันจริงๆแต่จริงๆผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
อ่า
ผมคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ไปเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นคนกลุ่มเดิมๆ
อ่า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  อ่าอ่า
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือทางนี้บอกว่ายังไงต้องปฏิรูปก่อน
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นเอง
ครับ
คุณสุเทพกปปสจะเป็นแกนนำอะไรยังไงก็จะเชื่อทางนี้
ครับ
มากกว่า เลือกตั้งซึ่งชื่อว่าเพื่อไทยจะชนะแล้วมาปฏิรูป
ครับ
ผมสรุปงั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ผิดอาจารย์แก้เลยนะ
ครับเพราะผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะมีการจริงใจในการปฏิรูปจริงเพราะถ้าจริงใจจริงเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นก่อนแล้วทำไมจะต้องให้กปสออกมาเรียกร้องก่อนแล้วจึงจะมาทำคณะกรรมการขึ้นมาที่ที่คุณบก.ลายจุดบอกว่าบางเรื่องก็ไม่เห็นด้วยเป็นคนเก่าๆ
อ่ะ
ทำไมไม่ทำมันตั้งแต่แรกล่ะ
อ่ะทำไมไม่ทำก่อนคุณลายจุด
คือ คือโดยธรรมชาตินะการปฏิรูปประชาธิปไตยเนี่ยมันเคลื่อนมาจากภาคประชาชนก่อนเลย
อืม อืม
โดยข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดจากแรงกดดันภายนอก
ครับ
เป็นธรรมชาติของชนชั้นปกครองหรือผู้นำประเทศพวกนี้เนี่ย
อืม
เขาจะต้องได้รับแรงกดดันอันนี้ผมเห็นข้อดีนะของบรรดาพวกที่เป็นภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกเป็นแรงกดดันมานะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนนี่คือการอธิบายว่าทำไมเนี่ยภาคประชาชนถึงเป็นผู้ริเริ่มก่อน
อืม ครับ อืม
ถูกต้องแล้วเรามีหน้าที่ในการกดดันทำข้อเสนอกดดันและให้รัฐบาลนั้นเนี่ยขานรับ
อืม
ทีนี้กระบวนการที่เขาจะปฏิรูปเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาปฏิรูปอะไรแล้วจะถูกใจคนข้างนอกไหมเขาก็ตั้งสภาขึ้นมานะครับมีคนหลากหลายแล้วมาช่วยกันคิดอาจารย์ก็ไปช่วยคิดผมก็ไปช่วยกันคิด
อืม ไปทำหลังเลือกตั้งแต่ให้ยอมรับการเลือกตั้งซะก่อนเพราะเป็นทางเดียวที่จะนับเสียงคน
คือถ้าทำตอน คือถ้าจะทำตอนนี้ได้ก็ทำเลยแต่ว่าอย่าไปอย่าให้การปฏิรูปเป็นอุปสรรคต่อระบอบประชาธิปไตย
อ่ะประชาธิปไตยอาจารย์
ผมมองว่าอยากให้การเลือกตั้งเป็นอุปสรรคในการปฏิรูปประชาธิปไตย
อ้าว อย่าให้การเลือกตั้งเป็นอุปสรรคกับการปฏิรูปของการปฏิรูปประชาธิปไตย
ถูกต้องครับเพราะว่าเมื่อรัฐบาลเองก็ไม่ได้มีความจริงใจในการปฏิรูปเนื้อหาก็ยังไม่มีแล้วมาย้อนถามว่าทำไมผมถึงเชื่อคุณสุเทพคุณสุเทพเนื้อหายังมีบ้างแม้จะมีไม่ชัดเจนแต่รัฐบาลไม่มีเลย
อ่า อืม
ไม่มีเลยว่าจะทำอย่างไรและผมจะเชื่อได้อย่างไรและบอกว่าคุณสุเทพอาจจะใช้เวลานานรัฐบาลเองล่ะยิ่งตัวเองไม่มีแผนไม่มีอะไรอยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วไม่มีความจริงใจที่เราให้เราเห็นแล้วก็ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยจะมั่นใจได้ไงว่าครบวาระสี่ปีแล้วจะเสร็จนะ
อืม อืม อืมอืม อืม อ้าวมันก็คนละมุม
ผมจะมั่นใจไงอาจารย์จำไม่ได้หรือว่าคุณสุเทพเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรี
อืม
เคยเป็นรัฐบาล
ครับ
คำถามผมก็สงสัยนะอาจารย์
อ่ะว่า
ว่าคนพวกนี้เนี่ยคุณสุเทพก่อนจะมาเป็นผู้นำเป็นกำนันสุเทพเนี่ย
อ่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นรองนายกนะครับเป็นรัฐบาลไอ้ข้อเสนอเรื่องปฏิรูปตัวเองเป็นรัฐบาลอยู่ทำไมคุณไม่ทำ และคุณมาบอกตอนนี้แล้วอาจารย์ไปเชื่อว่าคนสุเทพจะเอาจริงคือขอโทษนะผมผมตามการเมืองแบบนี้แล้วผมฟังคุณสุเทพแล้วผมงง ผมงงว่าตอนคุณเป็นรัฐบาลคุณไม่ทำ
อ้าวตอนคุณสุเทพเป็นรัฐบาลก็ไม่ทำอ้าว
คุณสุเทพเป็นรัฐบาลแล้วต่อมาอีกรัฐบาลอีกกี่ชุดครับปรากฏการณ์ของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆว่าณวันนี้มันควรจะปฏิรูปมันเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกหล่อหลอมเรียงร้อยมาเป็นกระทั่งเป็นเป็นเป็นตัวตนของมันแล้วมันควรจะเป็นตอนนี้แล้วทำไมจะต้องรอต่อไปอีกล่ะครับในเมื่อทุกคนเห็นด้วยแล้วเนี่ยนะครับ
เออ คือตอนนั้นมันยังไม่สุกงอม
ใช่ครับ
อาจารย์บอกอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ตอนนั้นคุณสุเทพเป็นรัฐบาลแล้วต่อด้วยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์แต่หลังรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตอนนี้มันบอกสุกงอมแล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะอ้าวเชิญนะเขาบอกตอนนั้นมันยังไม่สุกงอม
ก็ไอ้ที่อาจารย์บอกว่าเปลี่ยนรัฐบาลไปกี่รัฐบาลคือรัฐบาลเดียว
รัฐบาลเดียว
หลังจากคุณสุเทพเสร็จก็เป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับมันยังอุ่นๆร้อนๆเอาอย่างนี้นะผมพูดฟันธงนะ
อ่า
อืม
ผมเชื่อว่ามีภาคประชาชนจำนวนหนึ่งมีนักวิชาการอย่างอาจารย์จำนวนหนึ่งนะครับประชาชนจำนวนหนึ่งอยากเห็นการปฏิรูปจริงๆแต่สำหรับผู้คนที่อยู่บนเวทีตัวหลักๆอย่างเช่นคุณสุเทพอย่างที่ผมผมปรามาสไปเมื่อสักครู่นี้
อ่า อ่า
พูดตรงๆนะผมไม่เห็นความตั้งใจจริงในการปฏิรูปอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะครับแต่ผมเห็นความเกลียดชังที่คุณสุเทพมีต่อคุณทักษิณต่อคุณยิ่งลักษณ์และใช้พลังความเกลียดชังเนี่ยปลุกเร้าผู้คนเพื่อจะโค่นล้มรัฐบาลพูดตรงๆนะตอนนี้นะผมไม่ได้เชื่อจริงๆหรอกนะว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้เพื่อการปฏิรูปแต่ผมเชื่อว่าเป็นการต่อสู้เพื่อที่จะทำลายปีกฝ่ายทางการเมืองของคุณทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์ผมเชื่ออยู่แค่นั้นแต่อย่าง
อ่า เชื่ออ่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็เคารพคนจำนวนหนึ่งนะว่ามันมีความต้องการในการปฏิรูปแต่ว่าถ้าไปปะปนกับวิธีการและแนวทางแบบนี้กับคุณสุเทพแบบนี้ ผมก็คิดว่ามันน่าเสียดาย
คุณบก.ลายจุดกำลัง เชื่อว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอ้างปฏิรูปจริงๆก็คือคุณสุเทพต้องการจะทำลายล้างฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมือง
ให้หมด
อ่ะ
ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้นะครับพอเกิดเหตุการณ์ปั๊บพอขยับไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณสุเทพไม่ได้ทำอย่างที่เขาพูดผมก็เชื่อว่านักวิชาการคนทุกคนในภาคส่วนก็ต้องออกมาขับเคลื่อนเหมือนเดิม
อ่า
ทำไมล่ะครับในเมื่อผมเองก็ไม่ไว้ใจรัฐบาลทางนี้ก็ไม่ไว้ใจคุณสุเทพมันอยู่คนละตรรกะคนละชุดทางที่บอกว่าเกลียดคุณทักษิณแต่ทั้งอีกทางนึงก็รักคุณทักษิณมากไม่ใช่เหรอ
เออ อ่าอ่า
มันก็นัยยะเดียวกันแหละครับมันเป็นตรรกะที่ย้อนกลับทุกอย่างเลยครับ
ฮะ อ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยคิดว่าต้องไปโมเดลนี้เลือกตั้งไม่ใช่คำตอบ
ครับ เลือกตั้งคือปัญหาของการปฏิรูปการเมืองที่จะเกิดขึ้น
โอ้เลือกตั้งคือปัญหาของการปฏิรูปการเมืองเลยฮะ
ถ้าโลกนี้การเลือกตั้งเป็นปัญหาต่อการปฏิรูปการเมืองโลกนี้ก็คงไม่ใช้การเลือกตั้งเป็นสากลแล้วครับ
เพราะการ
ปัญหาการเลือกตั้งของประเทศไทยคืออะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะอะไรฮะอาจารย์
เพราะการเลือกตั้งของเมืองไทยมันไม่เหมือนการเลือกตั้งที่ประเทศอื่นที่เจริญแล้วสิครับเราจึงต้องปฏิรูปไงครับ
เพราะเราไม่เหมือนประเทศอื่นเจริญแล้ว
ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งเขาจึงไม่เอาการเลือกตั้ง
เพราะการเลือกตั้งอ้าวเชิญนะ
ซึ่งประเทศ เราประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวกับผมครับทำไมผมถึงขึ้นเวทีครับผมไม่ใช่ประชาธิปัตย์อาจารย์หลายคนทำไมขึ้นเวทีครับไม่ใช่ประชาธิปัตย์เพราะเราเห็นว่าการเลือกตั้งที่เป็นอยู่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็นในระบอบประชาธิปไตยครับ
อ่า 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 เขาบอกว่าไม่เกี่ยวประชาธิปัตย์คุณบอกอะไรจุดอ่า
ผมไม่เกี่ยว
ทำไมไม่เกี่ยวคุณไปเห็นคนเวทีบนเวทีคนตั้งแต่คนบนเวทีทั้งหมดเลยครับจากกลทั้งหมดกลไกทั้งหมดประชาธิปัตย์
แต่ไม่ใช่ผม
อาจารย์ไม่ใช่แต่ว่าขอโทษอาจารย์เป็นแค่ผู้ปราศัยคนหนึ่งแต่ว่า จักใหญ่เลยกลไกหลักๆขอโทษมองไปที่เวทีกปปสเนี่ย
อ่า
คุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นเวทีประชาธิปัตย์เลยคนแต่ละคนที่ยืนอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เลยมันใช่ทั้งนั้นแหละครับ
อ่า อาจารย์ฮะ
หลายคนมองว่าประชาธิปัตย์ใช้นักวิชาการเป็นเครื่องมือแต่ผมกลับมองว่าถ้าจะมองเวทีนั้นเป็นประชาธิปัตย์ผมเนี่ยนักวิชาการกำลังใช้เวทีเนี้ยในการเปลี่ยนแปลงสังคม
อ่า อ่า โดยใช้ประชาธิปัตย์เป็นเครื่องมือก็ได้
ใช่ครับใช่ครับทำไมไม่มองแบบนี้บ้างล่ะ
ทำไมไม่มองว่าเขาใช้ประชาธิปัตย์เป็นเครื่องมือ
จริงๆแล้วผมผมเชื่อว่าเขาใช้ประชาธิปัตย์เป็นเครื่องมือเพียงแต่ว่าเขาสูญเสียสิ่งที่เรียกว่า
อ่า
การศรัทธาในระบบประชาธิปไตย
อ่ะ
ถ้าสามารถพรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งได้ก็นำไปสู่การปฏิรูปที่อาจารย์ไปผลักดันต่อแต่จริงผมก็ไม่เชื่อนักการเมืองนะ
อ่ะ
ว่าจะปฏิรูปได้อย่างที่อาจารย์วาดหวังไว้
อ่ะหมดเวลาแล้วปิดท้ายนะฮะคุณบก.ลายจุดบอกว่าทำให้ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งก็ไปปฏิรูปได้ทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้นอ่ะเชิญนะ
คำถามคือมันจะต้องเลือกตั้งอยู่แล้วทำไมต้องมาเสียเงินมหาศาลแบบนี้ทำไมไม่จัดการให้เรียบร้อยก่อน เราก็ปฏิรูปทุกคนเห็นด้วยการปฏิรูปก็ปฏิรูปก่อนสิแล้วเราก็ไม่เชื่อมั่นรัฐบาลอยู่แล้วเพราะทำให้เราไม่เชื่อมั่นก็ปฏิรูปให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เลือกตั้งไปสิ
คุณบก.ลายจุดถามว่าทำไมไม่พยายามจะทำให้ประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งแล้วไปปฏิรูป
เพราะเราไม่ได้ออกมาเชียร์ให้ประชาธิปัตย์ชนะเราออกมาเพื่อปฏิรูปการเมือง
ห้าปีสิบปีเงี้ยเหรอ
อ่ะไม่
ปฏิรูปยังไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะผมไม่มีเวลามากกว่านี้แต่วันนี้ได้มาแลกเปลี่ยนกันในเวทีเดียวกันนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ